ความสุขของเราคือเห็นลูกๆเติบโตไปในทางที่ดีขึ้น และจะภูมิใจมากๆเพราะเป็นคนดีของสังคม นี่คือความสุขที่ยั่งยืนของทุกๆคนนะคะ ก่อนจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย เราฝ่าฟันอะไรมามากพอสมควร ใช้คำว่าพอเพียงมาก็เยอะ หรือบางครั้งเราอาจจะพลาด เผลอ อาจจะเกิดความไม่พอเพียงบ้าง แต่เราก็ใช้บทเรียนนั้นกลับมาแก้ไขจนมีทุกวันนี้ได้นะคะ คุณแม่คะความสุขของคุณแม่คืออะไรคุณแม่กำลังอยากจะตอบหนูแน่ๆเลยกำลังแบบ
สุขภาพดี
สุขภาพดีสุขภาพดีมันสดชื่นไปหมดเลยนะคะใช่ไหมคะเวลาเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยเราออดออดแอดเรารู้สึกแล้วเราไม่อยากทำอะไรเลยเนาะเราเหนื่อยไปหมดเราท้อไปหมดเลย
ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี